สวัสดีครับ Happy Warehouse นะครับ หน้างานบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ อาคารกว้าง ยี่สิบ ลึก ยี่สิบห้า สูง เจ็ด เมตรนะครับ เป็นโครงสร้างเสา wide flange นะครับ แล้วก็หลังคาจะเป็นหลังคาโค้ง เป็นเหล็กกลมดัดนะครับ แล้วก็มีตัวสำนักงาน สอง ชั้น กว้าง ห้า เมตร ลึก สิบ เมตร สอง ชั้น แล้วก็มี งานฝ้านะครับ งานไฟฟ้าในสำนักงาน แล้วก็งานไฟฟ้าของตัวโกดังด้วยนะครับ แล้วก็มีงานห้องน้ำทั้งหมด สาม ห้อง วันนี้เรามาอัปเดตงานนะครับ งานเริ่มติดตั้งไปเมื่อ ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ประมาณเดือนที่สอง เดือนที่สองที่เราทำงานติดตั้งอยู่นะครับ วันนี้ทางช่างไฟฟ้ามาเดินไฟฟ้านะครับ งานไฟฟ้าจะเป็น หลอดอยู่ด้านในนะครับ เป็นส่วนของแสงสว่าง อันนี้นะครับ ก็จะเป็นงานของเราอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวนำมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายก็คุ้มกับการที่ทุ่มเทไป แม้ต้องล้มบางก็ไม่เป็นไร happy พร้อมช่วยคุณขึ้นใหม่ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน happy จะเดินเคียงข้างไป แม้เส้นทางอีกยาวไกลและต้องเหน็ดเหนื่อยอีกเท่าไร happy ทำให้ดีกว่าวันนี้ที่ฉันเป็นแม้ต้องล้มบางก็ไม่เป็นไร happy พร้อมช่วยคุณขึ้นใหม่ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน happy จะเดินเคียงข้างไป แม้เส้นทางอีกยาวไกลและต้องเหน็ดเหนื่อยอีกเท่าไร happy ทำให้ดีกว่าวันนี้ที่ฉันเป็น แม้ต้องล้มบางก็ไม่เป็นไร happy พร้อมช่วยคุณขึ้นใหม่ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน happy จะเดินเคียงข้างไป แม้เส้นทางอีกยาวไกลและต้องเหน็ดเหนื่อยอีกเท่าไร happy ทำให้ดีกว่าวันนี้ที่ฉันเป็น แม้ต้องล้มบางก็ไม่เป็นไร happy พร้อมช่วยคุณขึ้นใหม่ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน happy จะเดินเคียงข้างไป แม้เส้นทางอีกยาวไกลและต้องเหน็ดเหนื่อยอีกเท่าไร happy ทำให้ดีกว่าวันนี้ที่ฉันเป็น แม้ต้องล้มบางก็ไม่เป็นไร happy พร้อมช่วยคุณขึ้นใหม่ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน happy
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดทั้งหมด เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ